สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะ ก็กลับมาในช่วงวันนี้กันนะฮะในเรื่องราวของการลงทุนนั่นเองประจำวันจันทร์นั่นเองนะคะที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ ก็มี ยี่สิบแปด วันนะคะก็ถือว่านี่ก็คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะนักลงทุนค่ะของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เรื่องราวของภาพการลงทุนของบ้านเรา จะมีทิศทางอะไรกันเป็นแบบไหนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เราก็ค่อยๆเห็นภาพแล้วนะคะเพราะว่าในตอนนี้เองนะคะบรรยากาศตลาดหุ้นโดยรวมก็ยัง ไปได้อยู่ <laughs> นักลงทุนไปได้หมายความว่า จังหวะที่ตลาดขึ้นมาแรงๆก็มีการขายทำกำไรกันนะฮะในช่วงนี้ก็คือกลุ่มของทางด้านสถาบันที่เห็นภาพนะคะแล้วก็กลุ่มของกองทุนต่างชาตินั่นเองนะคะต่างชาติก็ได้มีการขายนะคะแล้วก็รายย่อยก็ได้มีการรับมามากมายกันเกิดขึ้นนะคะ ทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อนะคะก็ต้อง ติดตามข้อมูลสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้นะคะในส่วนของตลาดหุ้น อื่นๆในตอนนี้นะคะนักลงทุนถ้าเราดูบรรยากาศนะคะตลาดหุ้นในส่วนของทางด้านฝั่งอเมริกาก็ยังไปได้กันตลอดเวลาเลยนะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ดัชนีหลักๆดัชนีดาวโจนส์หรือว่า
เดี๋ยวพยายามจะมีบางอ่อนอะไรบอก
เอส แอนด์พีห้าร้อยต่างๆรวมทั้ง เอส แอนด์ พี ห้า เอ่อ NASDAQ นะคะก็ยังอยู่ในระดับที่สูงกันอยู่นะคะรวมทั้งทองคำด้วยนะคะทองคำก็ย่อลง
หนูหนูหนูจะขึ้นที่นี่ ต่อวัน ว่า โอเค
สินทรัพย์ต่างๆนะคะก็สลับกันไปนะคะแล้วก็ราคาน้ำมันก็ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหนือ
ได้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 
หกสิบเหรียญต่อบาร์เรลนั่นเองนะคะ
ได้ โอเคได้ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
ค่ะ
สิ่งที่นักลงทุนในส่วนของทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะคะ
เออเดี๋ยวพี่ถามพี่ถามพี่แจ้งแล้ว
ก็
แต่หรือว่าคุณยามคอยบอกพี่เลย
ต้องเรียกได้ว่าราคาของทางด้านบิตคอยน์นะคะได้มีการขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงสุดในช่วงนี้เกือบ
เออเออ แต่จะเข้า
หกหมื่น
นี้
เหรียญแล้วนะคะก็ต้องดูว่า สินทรัพย์ต่างๆกระแสเงินของโลกต่างๆเองนะคะจะมีการไหลเวียนไปที่ไหนแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักลงทุนต้องติดตามกันดูนะคะสำคัญนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าสภาพคล่องล้นโลกนั่นเองนะคะสภาพคล่องที่ล้นโลกตรงนี้
โอเค
จะ ไปไหลไปอยู่ที่ไหนเหมือนน้ำใช่ไหมคะอ่าจะไหลไปอยู่บ่อไหนก็ดูแต่ตอนนี้ไหลไปอยู่บ่อของคริปโตนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าเป็น สินทรัพย์ใหม่ที่กำลัง ฮิตกันนะคะกำลังเป็นแฟชั่นนั่นเองนะคะนักลงทุนก็ต้องดูกันนะคะว่า ข้อมูลตรงนี้จะมีทิศทางการเป็นอย่างไรนะคะ อ่าส่วนบ้านเราเองหุ้นอะไรนะที่จะไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เห็นหุ้นในกลุ่มของอ่ายางนะคะพวกอ่าศรีตรังหรือว่าถุงมือยางต่างๆยางหลายตัวก็ได้มีการขยับเพิ่มขึ้นนะคะด้วยข้อมูลว่ากลุ่มนี้เขาจะเป็นต้นน้ำในเรื่องราวของการอ่าทำปลูกกัญชงใช่ไหมฮะแล้วก็มีพื้นที่เยอะนั่นเองค่ะก็เลยน่าจะได้ประโยชน์จากใบอนุญาตต่างๆที่จะให้มีการปลูกกัญชงซึ่งก็ เป็นแฟชั่นใน ตลาดอีกช่วงหนึ่งนะคะที่คนก็นิยมนักลงทุนนิยมให้ความสำคัญในการที่จะเข้าไปลุยซื้อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราว การปลูกกัญชงหรือว่าสินค้าที่เกี่ยวกับกัญชงสกัดอะไรต่างๆนั่นก็เป็นเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะก็เลยทำให้หุ้นศรีตรังหุ้นที่เกี่ยวข้องต่างๆก็ได้มีการขยับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้สิ่งที่น่าสนใจมีอะไรประเทศไทยไม่น่าเชื่อนะคะนักลงทุนค่ะ ว่าเอ๊ะบริษัทอะไรทำไมไหนบอกว่าหุ้นในประเทศไทยเองยังเป็นหุ้นโอแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมายความว่าเป็นธุรกิจเก่าไม่ได้รับความสนใจอะไรเลยนะคะแต่อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นักลงทุนก็ไม่น่าเชื่อว่ากระแสที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและสุขภาพบังเอิญก็บังเอิญ <laughs> ประเทศไทยบอกบังเอิญนะคะที่อ่าเป็นอ่า ก็เรียกว่า วัตถุดิบในการส่วนผสมทางด้านสุขภาพยาต่างๆก็คือกัญชงนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นไปได้รวมทั้งภูมิอากาศเรื่องราวของทางด้าน ภูมิศาสตร์ต่างๆนะคะประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะก็น่าที่จะสร้าง เรื่องราวของสินค้าดังกล่าวได้เพิ่มขึ้นนี่ก็ได้รับความสนใจนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะทำให้ตลาดหุ้นไทยเองมีเสน่ห์ในตอนนี้นะคะคือภาพตลาดเองต้องถือได้ว่า กำลังพักฐานก็ยังมีหุ้นบางตัวที่ พุ่งพุ่งขึ้นอ่ะพี่ม่อนก็เล่าเรื่องอ่า อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมคะว่าตลาดหุ้นไทยมีอะไรแปลกๆคำว่าแปลกๆเนี่ยแหละนักทุนเราก็คาดไม่ถึงนะคะคาดไม่ถึงจริงๆนะคะว่าจะมีหุ้นอ่าที่ เอ่อเป็นกระแสแล้วก็มีหุ้นที่ เอ่อมาแบบว่าอืมมันก็มีความเป็นไปได้ ในเรื่องราวของธุรกิจของเขาเองนะคะที่ที่ หลายคนคอยดูว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรแปลกๆนักทุนนะเดี๋ยวเราก็ว่ากันนะคะนั้นพี่ม่อนก็พูดถึงไป ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แปลกของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องราวของศรีตรังนั่นเองนะแต่ว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรแปลกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุนค่ะ สำหรับ ข้อมูลตรงนี้เองนะคะทุนนะคะการติดตามเรื่องราวต่างๆนะคะที่พี่ม่อนพูดเสมอๆนะคะนักทุนว่า การลงทุนในตลาดหุ้นช่วงที่สภาพคล่องทั้งโลกเองมันกำลังบูมมากแล้วก็ตอนนี้เองนะคะ คนก็กลัวว่าเงินโลกเองจะไหลกลับไปอยู่ที่ไหนนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พูดถึงเทรนด์ดอลลาร์ที่มันแข็งค่าขึ้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เองมันยังไงยังไงก็ตามนะฮะเงินมันก็ยังสะพัดกันอยู่อีกเยอะมากตรงนี้เองนะฮะ เราก็มาดูนะฮะสำหรับ ข้อมูลเรื่องแปลกๆในประเทศไทยแต่ในอเมริกาก็ยังมีนะคุณ อเมริกาก็ยังมีเรื่องราวแปลกๆก็คือเรื่องราวของทางด้าน คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองนะฮะที่หลายคนก็ไม่น่าเชื่อนะคะนักทุนว่าข้อมูลที่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพอร์ตการลงทุนของเขานั่นเองนะฮะ เขานักทุนจำได้ไหมฮะตอนปีที่แล้วสองพันยี่สิบอ่า คุณบัฟเฟตต์ก็ไป ลงทุนที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะซึ่งเป็นกองทุนเบิร์กเชียร์นั่นเองนะคะที่ไปลงทุนที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับปิโตรพวกอะไรเงี้ย แต่เมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบ อันนี้เป็นทางนะเผื่อนักทุนได้ไอเดียไปเฉยๆนะฮะ คุณกลุ่มเบิร์กเชียร์เองนะคะก็กลับไปลงทุนที่อเมริกาคืนแต่เขาก็เริ่มที่จะทยอยขายหุ้น Apple นั่นเองนะคะก็ถือว่าได้กำไรนะแต่ว่า ขายหุ้น Apple แต่ว่าพอร์ตใหญ่ก็ยังอยู่ Apple อยู่แต่ว่าก็ได้เอาเอาเงินบางส่วนนะคะไปลงทุน กลุ่มบริษัทโทรคมนาคมเหลือเชื่อนะฮะเอ๊ะทำไมคุณกลุ่ม Berkshire ถึงไปลงทุนกลุ่มโทรคมนาคมนะฮะเป็น Verizon Communication นั่นเองนะฮะก็มูลค่าที่ลงทุนมา แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะและส่วนหนึ่ง เขาไปลงทุนบริษัทพลังงานเชฟรอนนะคะมูลค่า สี่จุดหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐนะฮะแล้วก็ไปลงทุนบริษัทประกันภัยนะฮะ Marsh and McLennan นะฮะมูลค่าไม่เยอะนะฮะประมาณเกือบห้าร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะฮะ ก็หมายความว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มนี้เขากลุ่มนี้เขาจะเป็นลงทุนยาวนะฮะแล้วก็เป็นลงทุนแบบว่า ใหญ่นั่นเองทำไมเขาไปลงทุนกลุ่ม Old Business แบบนี้นะคะ ก็แปลกดีนะคะอ่ะนี่ก็เป็นไอเดียเผื่อเผื่อนักลงทุนได้ติดตามข้อมูลนะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะนักลงทุน ว่า สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคิด เราเห็นนะ ว่าเออเขาฮิตแฟชั่นแบบนี้จริงๆแล้ว ไอ้คนแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่คนไม่คิดนะฮะ ก็อาจจะเอ่อมีมูลค่าได้นั่นเองนักลงทุนสำหรับประเทศไทยของเรานี่ก็เป็น Old Business อ่ะจำได้ไหม หรือ หุ้นเก่าๆที่ช่วงโควิดทุกคนมองหุ้นใหม่ๆพวกไฮเทคโนโลยีต่างๆนะหุ้นเก่าๆแบงก์แย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าในส่วนของหุ้นพลังงานอ่ะก็อาจจะแย่นะคะก็มีการพัฒนาพลังงานไปเป็นแบบไฟฟ้าเป็นอะไรไปโน่นนะคะน้ำมันอาจจะไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เมื่อเมื่อปีที่แล้วคิดอย่างนั้นนะคะแต่ว่า ในรอบปีนี้จะความคิดอย่างนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะนักลงทุนลองจับตาดูนะคะซึ่งกระแสของหุ้น ที่ทำธุรกิจเก่าๆในประเทศไทยก็เยอะใช่ไหมฮะที่พูดถึงคือแบงก์พลังงานที่เป็นหลัก ที่เป็นลีดในดัชนีหุ้นไทยนั่นเองนะคะปตท.อะไรต่างๆนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า <laughs> อันนั้นฝากข้อมูลนักทุนในในแนวทางการนำเสนอแต่ว่าหุ้นในกลุ่มประเทศไทยเนี่ย กลุ่มแบงก์นี่ค่อนข้างที่จะ free float หมายความว่ากระจาย ไปเยอะพูดถึงหุ้น ที่เป็น free float อะกระจายไปเยอะแต่ในกลุ่มพลังงานกลับไม่กระจาย ถ้าพูดถึงสัดส่วนนะทุนนะฮะพลังงานนี้ทางด้านรัฐบาลประเทศไทยนะฮะก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นหลักนั่นเองนะคะในกลุ่มของเขาดังนั้นเอง REIT ที่เป็น REIT พิเศษก็คือ REIT แบงก์กับ REIT ปตท.เอ้ย REIT กลุ่มพลังงานตรงเนี้ย จะมีทิศทางเป็นยังไงแต่ปัจจุบันนี้พลังงานอีกอันหนึ่งที่เริ่มที่จะมีมูลค่าการตลาดสูงขึ้นมาเรื่อยๆก็คือกลุ่มพลังงานทดแทนนั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นเสน่ห์หรือเปล่าพี่ม่อน ก็ก็ต้องนึกเปรียบเทียบกันดูว่าการพัฒนาการระหว่างพลังงานดั้งเดิมกับพลังงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนตรงนี้ จะความน่าสนใจของหุ้นเขาจะมีความแตกต่างกันเป็นอย่างไรแต่ว่ากลุ่มพลังงานดั้งเดิมอย่างเช่นกลุ่มปตท.เขาก็ได้มีการพัฒนาการในเรื่องราวของตัวธุรกิจพลังงานเยอะคือพลังงานหลักของเขาก็คือน้ำมันนะคะแต่ว่าพลังงานทดแทนหรือว่าพลังงานสะอาดของเขาเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องราวของเอ่อ จี พี เอส ซี หรืออะไรเนี่ยบริษัทในเครือนะคะที่เขาพัฒนาการมา ไปเรื่อยๆของธุรกิจนั่นเองนะคะพี่ม่อนก็เลย ยกเปรียบเทียบว่าแนวโน้มหรือว่าแฟชั่นที่กำลังเกิดขึ้นคำว่า Old Business เองนะคะจะได้รับความสนใจในประเทศไทยลักษณะไหนก็ลองติดตามกันไปนะคะในเรื่องราว ความแปลกของตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะคะ อ่ามีหนึ่งเรื่องแต่เรื่องราวของความแปลกของตลาดหุ้นไทยอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะที่ เรานึกไม่ถึงเหมือนกันนะคะนักลงทุน ในแต่ว่ามัน หุ้นหุ้นแปลกตรงนี้อ่ะต่อเนื่องจากสัปดาห์ละหุ้นแปลกตรงนี้ก็ยัง ยังมีน้อยในประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วในส่วนของหุ้นกลุ่มนี้นะคะนักลงทุนนั่นก็คือกลุ่ม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆผลิตชิ้นส่วนต่างๆในประเทศไทย ก็มีไม่เยอะนะคะส่วนใหญ่แล้วก็พูดถึงหุ้นใหญ่ก็จะเป็น พวกบริษัทไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วก็เอามา ระดมทุนในประเทศไทยเป็นต้นนะคะไม่ว่าจะเป็น Data หรือว่าหลายๆตัวนะคะที่เป็นโรงงานผลิต supply chain หมายถึงว่าผลิตชิ้นส่วนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ได้มากแต่กลุ่มนี้ เอ่อ นักลงทุนต้องติดตามกันนะคะว่ากลุ่มพวก เอ่อ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองนะคะ โอกาสการเติบโตของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อข้อมูลล่าสุดนะคะนักลงทุนที่พี่ม่อนเอามาฝากก็คือเรื่องราวของ เอ่อ ยอดขาย เครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ หรือว่า gadget ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ มีความต้องการของตลาดรุนแรงที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ที่ว่า มูลค่าการขายมากมายนะคะ ชิปต่างๆ แท็บเล็ตต่างๆนะคะ หรือว่า ข้อมูลต่างๆนั่นเองนะคะ บริษัทใหญ่ๆของโลกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อเมริกาเป็นหลักนะคะ ก็ผู้ผลิตรายใหญ่นะคะ ที เอส เอ็ม ซี เอ เอ็ม ดี ของไต้หวัน หรือว่าในส่วนของ Samsung เกาหลีใต้ต่างๆนะคะ ต้องบอกได้ว่า เขาขาดตลาดนะชิ้นส่วนหรือว่า supply chain ที่ส่งมาให้เขาผลิต ตรงนี้เขาไม่พอค่ะนักลงทุน แล้วก็กลุ่มที่เป็นซับ แต่ supply ที่ดีในตอนนี้ก็มีประเทศไทยนั่นเองก็ต้อง อ่า มาดูกันว่าประเทศไทยจริงๆแล้วส่งชิ้นส่วนไปให้ใครแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เองนะคะเป็นวิกฤตเลยนะคะของอุตสาหกรรมนี้ในเรื่องเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ก็นักทุน ที่ฟังพี่ม่อน ในสัปดาห์นี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่พูดถึงนะคะในช่วง แรกที่พี่ม่อนพูดถึงว่าตลาดหุ้นไทยแปลกๆแบบไหนอย่างไรนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้มีต่ออีกนะคะสำหรับท่านที่ติดตามแต่ละสัปดาห์สัปดาห์นั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้ก็ พูดถึงในส่วนของหุ้น ที่ ทั้งโลกเองเขาให้ความสนใจกันนะฮะ ในกลุ่มของ Old Business กลุ่มพลังงานเก่าแก่มีการพัฒนาการอย่างไรและไอ้พลังงานเก่าแก่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เขา เอาเงินอ่ะไปลงทุนทำเป็นพลังงาน ทดแทนหรือว่าพลังงานสะอาดกันแบบแบบไหนนะฮะเพราะเมื่อรอบที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนจำได้ป่ะ ว่าหุ้นที่เฮ้ยขึ้นมาละ <laughs> บ้านปูไงบ้านปูทำไมบ้านปูอยู่ในเชลฟ์อยู่ในเชลฟ์ของตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ นักลงทุนก็ ลองกลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะอ่านี่พี่ม่อนแค่จับเรื่องราวจับกระแสที่เอ่อ คนกำลังให้ความสนใจข้อมูลที่กำลังไหลออกมาจากอ่าโซเชียลต่างๆนั่นเองว่ามีข้อมูลนี้ไหลออกมาแบบนี้นะคะก็เลยเอามาฝากทุกท่านกันไว้นะคะสำหรับเรื่องราวของการลงทุนที่เริ่มที่จะมีอะไรแปลกๆออกมานะคะ เดี๋ยวขอดูทักทายนักลงทุนทุกท่านนะคะคุณนุชนาถผู้พันสายอ่าคุณนุชนาถก็เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนเมื่อวานใช่ไหมฮะก็เรียนออปชั่นกันนั่นเองนะหลายๆท่านนะคะก็เพิ่มเติมมีมีท่านไหนบ้างที่ทักทาย พี่ม่อนบ้างนะฮะใครอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ เออใครอยู่บ้านกันบ้างนะตอนนี้นะฮะ คุณรัชเพนสวัสดีค่ะ ทักทาย มาได้ได้นะคะนักทุนค่ะ อ่า พี่น้องเกาะเสม็ดอ่า อ่าตลาดหุ้นไทยนะอย่าลืมนะจ๊ะมีเรื่องราวแปลกๆสัปดาห์ที่แล้วสีตรังแล้วสัปดาห์นี้อาจจะมีอะไรแปลกๆแต่ตัวที่แปลกที่ที่พี่ม่อนพูดถึงก็สามกลุ่มที่ว่าถึงก็คือหนึ่งกลุ่มพลังงานสองกลุ่มแบงก์สามกลุ่ม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สามตัวสามตัวนี้นักทุน ก็ติดตามกันนะส่วน โอ อาร์ นี่ไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ <laughs> โอ อาร์ นี่ก็ใครที่เรียนรู้เทคนิคเห็นภาพนะ โอ อาร์ ตอนนี้อยู่ที่เมื่อวันศุกร์ปิดอยู่ตรงระดับสามสิบเอ็ดบาทนะฮะแล้ววันนี้ก็มี story เรื่องราวของการเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ หรือเรื่องราวของทางด้านรายย่อยเองนะฮะที่ได้ใบหุ้นมานะฮะว่าจะโอนหุ้นแล้วเข้าพอร์ตเข้าอะไรขัดกันหรือเปล่าตรงนี้นะฮะ ก็ต้องดูว่ากระแส โอ อาร์ ยังเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอยู่มากนะฮะสามสิบเอ็ด ทางเทคนิคเห็นนะฮะท่านที่เรียนรู้เทคนิคจะเห็นภาพนะฮะ ว่า โอ อาร์ จะมีการแกว่ง การเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะถ้าท่าน ไม่รู้ทำไงดี ไม่เป็นไร เรื่องราวของกราฟเทคนิคต่างๆนะคะในตอนนี้เองนะฮะท่านที่เป็น วี ไอ พี พี่ม่อนก็อย่าลืมก็กลับไปดูรายการย้อนหลังใน วี ไอ พี นะคะ ต้องไปดูนะนักทุนที่เป็น วี ไอ พี อย่าพลาดนะนะฮะสำหรับเรื่องราวของความรู้ทางด้านเทคนิคนะฮะแล้วก็ตัวอย่างหุ้นต่างๆที่เอามานำเสนอดูนะก็ใช่เลยเห็นไหม <laughs> ใช่เลยหลายตัวเลยนะฮะ ส่วนท่านที่เป็น วี ไอ พี ในวัน เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะพี่ม่อนก็มาเจอกันแล้วก็เตรียมความพร้อมไทม์ไลน์ต้องลงทะเบียนด้วยนะคะตอนที่มาเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็ไปเจอกันที่โรงแรมเรเนซองส์นั่นเองนะคะ ใครท่านที่คือตอนนี้มีจองเรียบร้อยแล้วนะเพราะพี่ม่อนได้จองไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรมทางด้าน วี ไอ พี นั่นเองนะคะแล้วก็ พี่ม่อนรู้ว่าปัญหา ในเรื่องราวของจับจังหวะการลงทุนต่างๆนี้ของนักลงทุนไทยในพื้นฐานพี่ม่อนก็เตรียมให้ไปแล้วนะ เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในเรื่องราวของเทคนิคเดี๋ยวพี่ม่อนจะเตรียมเทคนิคแบบ ดูง่ายเข้าใจง่ายให้ได้มากที่สุดนะพอเห็นเป็นทางนะเตรียมให้กับทุกท่านนะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ตรงนี้เพื่อเราเรียนรู้ไปด้วยกันเพราะว่าตลาดหุ้นในในรอบพศนี้ต้องถือได้ว่า การจับจังหวะแล้วก็การ ดูข้อมูลทางด้านพื้นฐานหุ้นที่เราเลือกมานะฮะเสร็จแล้วเราก็เชื่อมันแบบไหนอย่างไรเพื่อที่เราจะได้ถือครองหุ้นดังกล่าวไปนะคะว่าคือมัน ไอปีนี้เอ้ไม่ใช่ปีไอตัวเนี้ยปีนี้ทั้งปีนี้มันจะได้เท่าไหร่หรือว่าบางตัวเองนะคะ รอบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะแต่ ที่พี่ม่อนบอกแล้วคนเรานะเวลาลงทุนนะคะเราอย่าคิดอะไรที่แบบ เขาเรียกเป็นแฟชั่นยอดฮิตเกินไปเพราะแฟแฟชั่นยอดฮิตอ่ะทุกคนตะลุมบอนกันอ่ะถ้าเราออกไม่ทันก็เหนื่อยเนาะเราก็ต้องค่อยๆศึกษาหาข้อมูลอะไรนะรอบต่อไปแล้วธุรกิจอะไรเป็นแบบไหนเพราะคุณเบิร์กเชียร์ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะคะก็เห็นไหม ตอนเกิดวิกฤตทุกคนทิ้งหุ้นประมาณหุ้นที่เกี่ยวกับ cycle ธุรกิจออกไปหมดแต่เขาอะ กล้าที่จะลงทุนหุ้นที่เกี่ยวกับ cycle ของ เศรษฐกิจนะไปก่อนล่วงหน้าที่ญี่ปุ่นเขาก็ทำได้แล้วก็รอบนี้ที่พี่ม่อนเอาเรื่องราวของการลงทุนใหญ่ๆระดับโลกมาเล่าให้นักลงทุนฟังเพราะเป็นทางนั่นเองว่าตอนนี้เขากลับไป old business ไม่ว่าจะเป็นโทรคมนาคมหรือว่าในส่วนของทางด้าน พลังงานต่างๆแต่ในไส้ของมันเนี้ยมันคืออะไรนักลงทุนลองลองลองเอาไปเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นในประเทศไทยเนาะว่าประเทศไทยเรามี old business แบบไหนแล้วในไส้ในของแต่ละธุรกิจเองเป็นอย่างไรนะคะเพราะเรื่องราวเหล่านี้นะคะ อ่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลความรู้และก็ความเชื่อด้วยนะคะเราเชื่อแบบที่เขารู้หรือเราเชื่อแบบที่เรารู้แต่ถ้าเราไม่รู้เราจะทำยังไงนะพี่ม่อนเชื่อว่า คนเรามันสามารถที่จะ เรียนรู้หาข้อมูลไปด้วยกัน หาข้อมูลได้สักวันแหละถ้าเราตั้งใจที่จะหากินกับมันอยู่ในวงการนี้เพื่อให้รอดนั่นเองนะคะทุกแล้วก็อีกอันหนึ่งพี่ม่อนก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะได้ยินได้ฟังเรื่องราวนักลงทุนที่ ตามเขาบอกมาเอออะไรเงี้ยพี่ม่อนก็กังวลเป็นห่วงจริงๆนะ แล้วเขาแนะนำมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาแนะมาแนะนำมาเราก็แค่ศึกษากับมันใส่ใจกับมันนิดหนึ่งเนาะเงินก็เป็นเงินเราเนี่ยมันก็จะได้เป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะคะเราจะได้ไม่ ไม่เสียรู้นั่นเองนะคะถึงบางเรื่องเราหากับมันเต็มที่แล้วถ้าเราเสียรู้ก็ก็ช่างมันเพราะเราหากับมันเต็มที่แล้ว คืออย่าอย่าอย่าแบบเออแล้วแต่ช่างเขาเขาแนะนำมาอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้นักลงทุนเพราะว่าข้อมูลนี้มันหากันง่ายนั่นเองนะคะเราแค่คลิกไปใน Google เราก็ หาได้ว่าอะไรเป็นแบบไหนก็เลยฝากพี่น้องนักลงทุนนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะเราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้แล้วก็เราต้องอยู่ด้วยกันให้ มีความรู้เมื่อมีความรู้ใครพูดอะไรเราก็ มีความสุขนั่นเองนะคะถ้าเราไม่รู้แหละเราจะทุกข์ได้นะคะนักลงทุนอ่ะสรุปนะคะ เรื่องราวสัปดาห์นี้พี่ม่อนพูดถึงเรื่องราวของการลงทุนนะคะที่ มีความน่าสนใจในประเทศไทยนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นอย่างไรส่วนดัชนีหุ้นไทยนักลงทุนหลายคนกังวลว่ามันอาจจะพักฐานหรือเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะมันก็เป็นไปตามไซเคิลนะคะจังหวะการขึ้นแล้วก็ต้องมีจังหวะการลงแต่ทุกคนก็กังวลว่าเออไอ้ลงรอบนี้ทำไมต่างชาติมันขายแล้วก็กองทุนยังขายซ้ำมาอีกนะคะก็อาจจะมีการปรับพอร์ตใดๆกันเกิดขึ้นในตลาดก็ได้ส่วนนักลงทุนเองนะคะเราจะปรับพอร์ตแบบไหนอย่างไรตัวไหนที่เราจะลงทุนยาวกับเขาสักปีสองปีอ่าสักปีสองปีไม่ทนได้ไหมฮะหรือว่าอีกอันไหนนะที่เขาฮิตกันแฟชั่นกันเราจะเข้ากับเขาเป็นยังไงอ่าอันนี้ก็ลองติดตามกันดูนะคะสำหรับเรื่องราวของอ่าความรู้การลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะก็พูดไป แต่ละสัปดาห์ก็จะมีอะไรที่อัปเดตมาให้กับนักลงทุนนะคะเรื่องราวแบบเออเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ มีเป็นอย่างนี้นะโดยพี่ม่อนก็ไม่ได้มีว่า จะต้อง เอ่อชี้นำใดๆทั้งสิ้นนะพี่ม่อนแค่เอาข้อมูลนะเพราะว่าเราอยู่ในอาชีพนี้มาตลอดระยะเวลายี่สิบปีสามสิบปีนะคะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนั่นเองว่าตอนนี้ แต่ละแต่ละ ข้อมูลเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะโลกกำลังไปตรงไหนกันบ้างพี่ม่อนก็จับทริคจับอะไรตรงเนี้ยมาฝากทุกท่านในช่วงพี่ม่อน Monday นั่นเองนะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์ กับนักลงทุนนะคะ ในเรื่องราวของการติดตามข้อมูลนะบางคนเออพี่ม่อนเป็นใครวะทำไมถึงมาพูดอะไรแนะนำอะไรอะไรเงี้ยอ่ะพี่ม่อนก็พูดแนะนำเชิงข้อมูลอ่ะข้อมูลนะด้วยอาชีพของพี่นั่นแหละนักลงทุนนะ พี่ม่อนไม่ใช่นักวิเคราะห์อ่าพี่ม่อนไม่ใช่อะไรแต่ด้วยการที่พี่ม่อนอยู่กับนักวิเคราะห์เยอะหลายๆคนพูดเยอะพี่ม่อนก็รู้ว่าสิ่งที่พูดเยอะๆมาอะไรบ้างที่จะสรุปมาเป็นประโยชน์กับ พี่น้องนักลงทุนพี่ม่อนได้นะพี่ม่อนก็พยายามนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ วี ไอ พี พี่ม่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเราก็เจอกันนะคะส่วนประเด็นก็เดี๋ยวเราพี่ม่อนก็รู้ว่าทุกท่านต้องการอะไรพี่ม่อนก็พยายามทำให้กับทุกท่านส่วนท่านที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรพี่ม่อนก็จะมีออนไลน์ให้นะคะใน เอ่อ วี ไอ พี นั่นเองแล้วก็เอกสารต่างๆก็เดี๋ยวจะส่งตามหลังไปเนาะสำหรับเรื่องราวของความรู้นะคะ คิดถึงทุกท่านนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ